สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องและกับเพื่อนๆทุกคนนะครับเด้อมาพ้อกันอีกแล้วทางช่องเพื่อนคุณทำเกษตร
เดี๋ยวนี้ได้ก็ให้พอกำไรนะหาร้อยบ่ปล่อยเพิ่นเนี่ยเพิ่นบ่คุ้มเราอยู่เนี่ย
สำหรับท่านใดเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งนำด้วยครับเด้อเพื่อได้แจ้งเตือนคลิปใหม่ๆก็สำหรับคลิปนี้มื้อนี้เด้อพี่น้องเด้อมาส่งมันมักเย็ดพี่น้องมากับสาธิตไต่สูง มาอยู่ทั้งบ้านยังเนาะบ้านเฮาเนาะ
โน่นสับขวัญ
บ้านโนนเสาขวัญมาอยู่กับเกษตรกรชื่อว่าจังไดเนาะเจ้าของฟาร์มเฮา
ออดครับออด
ชื่อว่าคุณพ่อออดเนาะ เฮาเลี้ยงงัวโดนเราไปตาก
นี่ว่าถึงกระโดนแล้วต้องเลี้ยงคล้ายๆมันนั่นแหละแล้วเที่ยวนี้ยังไม่ได้ขายไง
โอ้ซื้อมาเลี้ยงมาขายไปนำ
ครับ
ซื้องัวน้อยมาเลี้ยงให้มันอ้วนแล้วขายออก
ครับครับ
แต่ว่าก็เลี้ยงมาโดนแล้ว
ครับ
อืม แม่ใหญ่ๆหลักๆมันมียักแม่
ครับแม่เดียวนะครับนะ
โอ้แม่เดียว
นอกนั้นมันก็ซื้อเขามัดนะเออว่านี่ลูกมันนี่ลูกลูกนี่
โอ้ โอ้
ลูกนี่
งัวหลักๆอ่ะงัวคอกคือมีแม่เดียวนั่น
ครับ
ซื้อมาโดนแล้วบ่แม่นั่น
เพราะมัน มันไม่รักหรอกคือว่า ได้
โอ้ซื้อมาแล้วก็ขายออกไปคือเก่า
ครับได้สองปีนี่แหละ
โอ้ได้สองปีแล้วได้ลูกเฮาตัวหนึง
ครับเดี๋ยว
ซื้อมาหลายปานใดแม่นั่น
ก็ตะกี้มันก็แพงเนาะซื้อมาสี่สิบห้าลูกมันขายไปแล้ว
โอ้
ต้องหาแล้ว
ซื้อมาแม่กับลูก
เหลือแม่เศร้า
ซื้อมาสี่สิบห้ามาขายลูกไปแล้วเศร้าแล้วอยู่แม่ก็อยู่ เศร้าเนาะ
อ่าได้ลูกมันมัน
กลับมา มาได้ลูกอีกลูกตัวแดงนั่นบ่
เออเออแม่น
อ๋อลูกแดงน่ะ
นั่นแหละน้องน้องตัวที่ขายไป
อืม แต่ว่าเฮาหลักๆหันซื้อมาขายไปเนาะ
ครับผม
นี่พี่น้องคอกเพิ่น
นี่มาเพิ่นมาส่งว่าก็ถามซื้อแล้วเดี๋ยวว่าซั่นเขามาแล้วบ่ล่ะว่า
อืมคอกมันบาน ซื้อมาซื้องัวน้อยยังสิมาจอยๆมามาเลี้ยงไว้ให้มันอ้วนก็ขายไป
ว่า แม่นแม่นแม่นสิล่ะจ้อยสิล่ะตัวนี้แห้งจ้อยก็ตัวนั้นน่ะ
อ่ะที่มาที่เลี้ยงเนี่ย
ครับผมไปซื้อตลาดนะมึก
อืม
รุดซื้อมัน
โอ้ซื้อน้ำอันห้อยรุด
ครับครับ
มาคุณแม่เนาะ
เกี่ยวแม่คอยเอาลูก
อืม
เดี๋ยวแบ่งกันเสียบเที่ยวในไกลกันในไกลเกี่ยวแม่เขาลูกอยู่เนี่ย
แยกลูกแยกแม่ โอ้อันนี้ก็แยกแม่แยกลูกเนาะ
เพิ่นเอาได้แม่มันตะลุดเดียว
อืมเขาได้มาหลายมันเลยแม่นี่
สิบสามหาร้อยครับเนี่ย
สิบสามห้าร้อยเนาะ
พอเอาลูกก้อนตะลุดได้มาเอาแม่น่ะบัดกลับกันบัด้เนี่ย
โอ ซื้อมาถิ่มไว้แบบนี้เนาะ
ครับผมเลี้ยงไปเรื่อย
บัดเฮาเลี้ยงเฮาหยังให้แน่กินนี่ที่เลี้ยง
ส่วนมากมันจะเฟื่องครับกับน้ำตาลกากน้ำตาลนี่ซื้อ
โอ้
มาแล้วก็มาก่อยใส่ครับ
เฟื่องกากน้ำตาได้กินหัวอาหารบ่
น้ำ ก่อยใส่น้ำบ่ครับบ่ได้ซื้อนี่ครั้งแรกเราลองมาซื้อว่าสิมาขุนตัวนี้ว่าซั่น
โอ้ซื้ออันนี้เนาะหัวอาหารซื้ออัน
ผมสิลองมาขุนออกมันอ้วนมันไข่
ห้ำนี้ได้กินบ่แต่ก่อน
กินอยู่ครับไก่จังซี่ล่ะครับผมก่อยน้ำคู่นึงมาสิล่ะผมก็กากน้ำตาลใส่สอง
โอ้
กรอบแล้วก็เกลือกำนึงก็คนๆๆแล้วก็มาหดเพียง
โอ้เอาเอาเฮ็ดโห
เอาห้ำใส่น้ำก็มีห้ำกับห้ำใส่น้ำขันนึงเอาล่ะ
หดใส่เฟื่องให้เพิ่นกินเฟื่องเป็นหลัก
ครับ
หญ้าเด้ได้เฮาได้ตัดมาให้กินบ่
ตัดเลยอยู่ครับแบบหน้าแล้วผมปลูกหน้าอ้อมเนี่ยอ้อมหน้าผม
โอ้หน้าหญ้าพี่น้อง
ถ้าได้เฮ็ดทางสี่เมตรอ้อมหน้าได้แล้วนี่ก็ทาง
โอ้ทางอ้อมหน้าเลยเฮาก็มีเฮ็ดนาพร้อมเลี้ยงปลาพร้อม
ครับสายในสา
อืมนี่พี่น้อง
ที่ก็เลี้ยงกุ้งเลี้ยงหยังพร้อมแล้วมัน
เลี้ยงเลี้ยงงัวงัวเพิ่นก็ซื้อมาขายไปพี่น้องแต่ว่าเฮาบ่ได้ยึดว่าสิมาเลี้ยงเอาลูกตลอดเนาะ
หลายอย่างโพด ครับ
ซื้อมาเลี้ยงมีกำไรแล้วขายไป
แม่น
ก็หลักๆก็เฮ็ดนา
ครับผม
เลี้ยงปลาพร้อม
ครับ
มีปลาหยังแหน่เฮาเลี้ยงนี่คู่มื้อนี่ได้ขายบ่ปลา
ป่าบ่พ่อขายหมดครับมัน
โอ้ปลาบ่พอขายพี่น้อง
ให้จับบ่ทัน
อืม
ผมก็รอไว้เขาก็สร้างจนมันอยากนึ่งแล้วเนี่ย
โอ้นี่พี่น้องเพิ่น เฮ็ดไปจังซี่ล่ะ ไผล่ะอยู่นำนี่
อยู่หน้าก็มีแล้วครับมีหมาเผาหน้าให้
โอ้มีมีคนมีคนไปอยู่ในบ้านเบิด
ครับ บัวมานอนหน้ายังไงถ้าหมาเอาเผาให้อยู่ตรงนี้นะไปมากกับผม
โอ้พี่น้อง โอ้เอาพี่น้องเขาบ่มาเยี่ยมบ่ป่านี่
บัว
ก็เขาคือเดี๋ยวว่ามัวหรอกครับน้ำมันห้าเมตรคนครับเนี่ย
โอ้น้ำมันหลายเนาะเลี้ยงเนาะ
มันก็เอาไปกินแน่ละกันแค่สิว่างได้กัน
กูน่ะมื้อ
อืม
เอาว่าเหมือดหรอก
นี้ป่าเลี้ยงเนาะ
<laughs> คิดว่าปลามันไหลอยู่
เฮาเฮาเฮา เฮาได้ซื้อปลาลงบ่หรือลูกมัน
ลุงซื้อแต่ปีแรกครับ นี่ครับผมเลี้ยง้มาปีที่
โอ ซื้อมาปีแรกแล้วก็
สามแล้วนี่ ปีที่สามแล้วเนี่ย
แล้วมีแต่หัวอาหารให้กินโลดมันก็แพร่ลูกออกเนาะ
ครับแล้วก็ รอเขาก็สั่งเดี๋ยวเขาไม่กินเลยครับ
นี่พี่น้อง
จับไปขาย
จนบ่มีปลาขายเนาะ
ป่าใน ได้ได้การป่าใน
อืม นี่
มัน
เดี๋ยวมาพอหน้ากันเลย
แต่ว่าคนบ่อยู่
อยากหยุด
ครับ
มีแต่หมาเฝ้าพี่น้อง อันล็อกนี่ปลาดุกบ่
ว่าครับที่ตะปาดไงล่ะจับมาไว้แต่ขาย
โอ้อันปลาเดียวโอ้จับโอ้นี่พี่น้อง
ที่ได้จับแจกรอดแล้วก็ให้มาเขานี่ละ
เพิ่นสิเอาเฮ็ดอัน
มา จับไปขาย
กระสังไว้ เวลาซุปมันใหญ่จับมาไว้นี่
ครับซุ่มนี้ซุ่มน้อยว่ามันยังพอขายกับเขาตัวนี้ ตัวนั้นพอขายกับจับตัวนั้น
อืม ตัวนี้หาเวลาคนมาซื้อก็ก็ตักอันนี้โลดมันสิง่ายเนาะ
ครับผมต้องมาแยกเลยมันเป็นสองพักสากอะไรตัวนี้
คันเฮา
ตะกี้อันเม็ดหนึ่งกับสีน้ำลดลงกับสีมันบ้านทั้งน้ำคาแล้วก็ตัว
โอ้หลักๆมันปลาหยังพันหยัง
ปลาร่วมกันครับปลานิ่นปลานวลจันทร์ปลา
ป่ามันจะ
โอ้มีหลายป่ามีทุกป่า
จระเม็ด ปลา
พวกปลาเก็ดนี่เนาะ
เก๋นิดนึง
ครับ
ในการอยู่
อืมนี่พี่น้อง
ตัวได้เจ๊ใหญ่ก็จับร่วมกันได้ท่าน
เฮ็ดไว้จังซี่เวลาเอาเวลาเขามาซื้อมันจังบ่ได้ไปหาใส่ยากเนาะ
ครับก็ลงไปยกขึ้นแล้วก็ตักลง
เออแม่นแล้วก็กระตักเอา
ซุ่มนี่ซุ่มยังบ่
อืม
เลยก็
พอขายก็เลยคัดมาใส่ตัวนี้
สาเหตุต้องเฮ็ดไว้สิหน้าเถียงเขาเนาะ
อืม
เฮ็ดกระสังไว้แบบนี้
เนี่ยคัดไว้นี่ก็ได้แต่ว่าสาเป็นสองพักได้ครับเนี่ยมีเม็ดต้องหอยต้องพักมามันแปดเก้าเม็ดจากนี้มา
อืม
แล้วก็ดิดักลงไปแล้วเนี่ยห้าเม็ดไปที่ห้าเม็ดอืม
อืมเนาะ
พุทธาผมเดินอ้อมหน้า
เลี้ยงงัวพร้อม เลี้ยงปลาพร้อม หน้าก็มี
สาบุญสาเก่าครับเนี่ยมันบ่ปลาไหลนะห้าปีมันก็โตไงอยู่นะ
บ่ โอ้อันนี้หน้าเฮาจักไรข้างหน้าไปเฮ็ดหน้าข้างนี้
หกไร่กว่าครับ
อืม
เจ็ดหน้าเลยอยู่มันสองไร่ <laughs> นอกจาก สมเม็ดทางปลูกหญ้า
เป็นเป็นเป็นคันคู่
ครับนี่คู่
ก็ตัดหญ้าน้ำคันคู่มาให้งัวเนาะ
ครับเนี่ยก็น้ำบังเนี่ย
สาก็มีสองหน่วย
อ่าสาเก่าที่ซื้อ
โอ้สาข้างหลังก็มีพี่น้อง
หน้าซื้อได้ ซื้อปีห้าเก้า
ดินเฮาซื้อเองซื้อเอาบ่หรือดินมูล
ซื้อ ซื้อครับ
โอ้ดินซื้อ
ซื้อเขาได้ซื้อปีห้าเก้าเนี่ย
อ่าเก่าเนาะ แต่เก่าเฮาเฮ็ดหยังแต่เก่าอาชีพเฮาแต่ก่อน
มาเขา ผมก็เป็นรับจ้าง
โอ้รับจ้างทั่วไป
ปลาไฟฟ้าน้ำบ้านครับ
โอ้แล้วการรับจ้างไฟฟ้า
ครับ
จ้างงานไฟฟ้าพี่น้อง เดี๋ยวนี้เศร้าแล้วหรือเฮ็ดอยู่
เท่าแล้วครับเขาก็นั่งอยู่เขาไปมันยากยากมันว่ามัน้ยากมันยากมาก
โอ มาเฮ็ดน้ำหน้าน้ำเหลียกไม่ออกอยู่เฮือน
ครับอยู่เงี้ยกันละลูกก็บ่อยู่
อืม ลูกไปไสบัดนี่
ไปเฮ็ดงานพยาบาลที่เยอรมัน
โอ้
กูน่ะ
เป็นพยาบาลอยู่แล้ว
ป่าใหญ่นี่ห้าปีบ่ได้สูบเนี่ยคุ้มสูบปีแล้วท่าน
อยู่เยอรมันพี่น้อง
อ่ะโอ้
อ๋อป่าพี่น้อง
ย มัน
โอ้
ห้าปีแล้วตั้งแต่ปีซื้อซื้อซาซาคนน่ะ
เนาะ บ่อึดกินเลยเนาะ
ซื้อหน้าครับได้กิน
มัน
เอาลูกสาวก็ได้ไปเฮ็ดงานอยู่อะอันไป
บ่ยาก ไปสอบได้ครับ
โอ้ไปสอบไปสอบติด
สอบของมันบ่ได้เสียค่าใช้จ่าย
เขาสอบติดเนาะบ่
คนเอาเขาเอาเศร้าคนเศร้าคนว่าท่านสอบคนสอบเป็นพันว่าท่าน
โอ้
คนก็ติดหนึ่งในเศร้าก็เลยได้ไปว่าท่าน
ป้า หนึ่งในเศร้าเขาเอาเศร้าคนเบิดประเทศไทยนี่
ครับผม
เออ
เอาเศร้าคนลูกสาวไปติดเป็นพยาบาล
ครับผม
อยู่เยอรมัน
อืม
กูน่ะ
อ๋อเงินเดือนคือสิหลายเนาะ หลายกว่าเมืองไทยเด้เนาะ
บ่ครับไปเจ็ดหมื่นกว่าท่าน
ป๊าด
ท่านท่าน
กูน่ะ
เพิ่นได้ลูกได้เต้าแล้วไปล่ะ
บ่ครับแต่ว่ามี
ยังเป็นสาวอยู่
มีแฟนอยู่ท่าน
โอ้มีแฟนอยู่
โอ้ยก็ก็
เป็นพยาบาลอยู่เยอรมันพี่น้องเอ้ย ข้างพอเพิ่นเพิ่นเลี้ยงงัวอยู่ทางพี่ละเลี้ยงงัวเลี้ยงปลาเฮ็ดนา
เฮ็ดก็เฮ็ดไปนั่นแหละครับที่จริงที่เป็นหยังดอก
ไร่นาสวนผสมพี่น้องก็พอได้อยู่ไร่อยู่นาเนาะ
อันนี้ตกก้าว่าสิลกไปดำมากี่ขั้นดำก็เลยปล่อยถิ่มไก่ยำ
ปลาไปเลยแม่นบ่ นี่พี่น้อง
เลยปล่อยไปก็ได้เลยน่ะ
มื้อนี้สาธิตพามาส่งมันมักยึดเพิ่นพี่น้องเพิ่นซื้อมาให้งัวหน่อยเพิ่น ก็เลยพามาส้มกิจการเพิ่นพี่น้อง กิจการแบบลูกทุ่งพี่น้องอยู่ไร่อยู่นา
เบียด
อยู่น้ำไร่น้ำนา
พ่อ
เนาะ เลี้ยงเกษตรอันเป็นเกษตรกรปลูกข้าวเลี้ยงปลาเลี้ยงงัวเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่พี่น้อง
เนี่ยเมื่อละครับ
เลี้ยงหมูปลาเนาะ
ครับ
ได้อาหารต้นทุนต่ำก็คืออันมันมักเย็ดนี่พี่น้อง กินได้เบิดพี่น้องมันมักเย็ดนี่งัวก็กินได้ เออกินกินได้ บัดนี้การหมูปลาก็กินได้ไก่ก็กินดีพี่น้อง
ได้ไหมครับ
ได้เบิดซุอย่าง ถ้าให้ปลากินมันต้องเป็นแบบเป็นแป้งอันนี้อันนี้เป็นกากมันพี่น้องอันถ้าเป็นแป้งปลากินได้ ผู้ใดอยากได้สนใจก็จังโทรมาหาผมพี่น้องอันนี้ผมมาส่งอันเพิ่นทั้งบ้านโนนเสาขวัญ ก็เลยพาพี่พาน้องมาเบิ่งอัน
ฟัง
เบิ่งฟาร์มเพิ่นนำแนวทางการเลี้ยงเพิ่น นี่แหละพี่เด้อพี่น้องเด้ออยู่ไร่อยู่นา เฮ็ดหัวเฮ็ดสวนพี่น้องเลี้ยง
แนวหาปล่อยว่า
เลี้ยงปลา
ปล่อยแต่น้ำใส่น้ำคู่นึงตอนนั้นก็มาค้นค้นค้นแล้วก็ใส่เกลือ
อืม นำ หาดหาดเฟืองเนาะ
หมดเฟื่องครับ
หดเฟืองให้มันกินแต่มันยังอ้วนซ้ำนี่แต่เฟืองก็ได้เนาะ
ครับ
มันสามารถเนาะ
อืม
เรียกมันมีนั่นแหละ
ปลาปลายห้ามอะไรก็ได้
เออ อันนี้อันนี้ห้ามก็สมใส่กับอันนี้ละกากน้ำตาลก็สมใส่กับอัน
ครับใส่บ่หลาย ใส่อาทิตย์ละถ้วยสองถ้วย
อืม เท่านั้นล่ะบ่บ่ต้องใส่หลายบ่ต้องใส่หลาย เน้นหลักๆก็คือเฮาเฮ็ดจังซี่ล่ะ แต่ใหม่ๆมันก็สิอาจสิบ่บ่บ่อยากกิน
ตัวนั้นบ่กินได้ไหมแรกนะเห็นงูกินแย่งงูกินตัวเนี่ย
อ่า เพราะว่าเดี๋ยวเดี๋ยวมันอันมันลึงมันก็กินเองมันแต่
นั่นนั่นนั่น นี่มันง่ายหนาขึ้นบ่กินได้อีมันง่ายหนาขึ้นไอ้แหลกไม่แหลกอ่ะ
อืม อืมทุกทุกอย่างต้องต้องทุกอย่างต้องได้ฝึกเด้
เห็นงูกินแล้วกินเองได้ไหมครับผม
อืมครับผมแม่นอยู่ดอกอันของอันคือกันของอันอยู่อันพ่อใหญ่อันนั้นเพราะว่าถามเราว่าเป็นจังไดล่ะตาว่าซั่นโอ้ยญาติกันเพิ่นว่าแย่งกันกินว่าซั่น
ว่าเราเห็นเขากินแล้วก็กินแต่ว่าว่าไว้ติดใจเนี่ย
อืม หันเห็นหมูกินมันก็กิน
ตีกับบ่กินห้ำกอยน้ำไม่ไรบ่กินได้เนี่ยไหนกลมลงอ่ะ
อืม แต่ว่าจุสุดนี่เอาไว้หลังเกี่ยวข้าวก็ขาย
หมดแล้วครับประมาณเมษาหมดแล้วเริ่ม
ก็ซื้อสุดใหม่เข้ามาเนาะ
ครับไปเรื่อยเบิ้งข้อก็ออกเออเขามาแล้วก็
อืมมันเบิดคอกก็เข้ามาเรื่อย
ขายออก นี่ไม่ไหวเขามันเลี้ยงหลายคนแล้วบ่ขายเพิ่น
มันก็อ้วนดีเนาะแต่เข้ามาที่แรกเอาจะจ้อย
อืม
นี่พี่น้องนี่แม่นี่พี่น้องเดี๋ยวมันจะจ้อยนี่
ย่างแล้วเนี่ยคือฮอดเมื่อกี้ฮอดปุ๊บก็
เดี๋ยว จักหน่อยเพิ่นเพิ่งซื้อมาพี่น้อง
ออกไปผมก็โทรหาเจ้ารถ
นี่เพิ่นซื้อมาสิบสามห้าร้อย
ครับผม
นี่พี่น้องหมู่นี่ก็จะจ้อยได้เพิ่นซื้อมานี่ เรื่อง
จอยกันเบิด
เรื่องแบบง่ายๆพี่น้องเฮาได้ปล่อยบ่นี่
ปล่อยอยู่ครับก็ปล่อยหน้าหน้าหน่อยหน่อย
โอ้ปล่อยออกไป
ปล่อยในสวนเขาเนี่ย
อืมมันมีทีเนาะ
แต่นี่บ่ได้ปล่อยเพราะว่าเมียหวงต้นกล้วย
อืมอืมอืมกล้วยมันก็กินเด้
กินต้นกล้วยมุนครับผมกินอยู่ผมว่าก็กินหมดไปไล่แล้วนะ
กล้วยซับ เออนั่นแม่นเอามาซับให้กินโลด
ง่ายปลูกไม้มันขึ้นโค่นแล้ว
มันขึ้นโคนนี่พี่น้อง
ขึ้นโค่นกี่ปลูกแล้วเขี้ยใหญ่หลายอยู่มัน
วิธีการ อืม
ขึ้นโค่นแล้วก็เลยตัด
วิธีการเลี้ยงเลี้ยงง่ายๆพี่น้องบ่จำเป็นต้องไปเลี้ยงยากๆคือฟาร์มใหญ่ๆดอกฟาร์มกับฟาร์มบ้านๆพี่น้องคอกก็เฮ็ดง่ายๆแต่ว่าหลักๆมันต้องเก็บฟางไว้เนาะ
อืม
ฟางนี่คือเอาเป็นหลักเลยล่ะเก็บไว้เลย
แล้วผมซื้อเสามาเนี่ย
อ่า
ถือมาเฮ็ดต่อมาอยู่เนี่ยเฮ็ดเพียงนี่
โอ้มาเฮ็ดห่านใหญ่ๆไว้เนาะ
ครับต่อกันออกไปนะห้าออกไปนะ ยึดกันด้าน
นี่ล่ะพี่น้องขี้มันก็ได้ใส่หัวใส่สวนใส่ไร่ใส่นา
หลังมันไปแล้ว
เฮาซื้อมามาอ้วนขึ้นมีกำไรขายไป รายได้ก็ขายป่าก็มีพี่น้องมีป่ามีสวนกล้วย หลายๆอย่าง หันมีไก่ใส่อีกแห่งดีเนาะเลี้ยงไก่มาเลี้ยงอีก
ใช่ก็ เลี้ยงนะครับขายไปว่างเฮ็ดเมื่อกี้เนี่ย
บ่ โอ้ขาไก่ก็มีแต่ขายไปแล้ว
ขายไป นี่ได้จงไว้อยู่นั่น
อืมมันมักเย็ดก็กินดี
ลูกวันนึงครับ อืม
มันมักกินให้กินโอ้อยู่เฮือนน่ะอ้วนเป็นตาไน
จงไว้คู่หนึ่งครับเป็นลูกวันหนึ่งก็จงไว้นะ ไก่เขาก็มาคุ้มหล่อได้เหรอผมว่าขาย
นี่พี่น้อง บ่ไก่ตีบ่หรือไก่บ้าน
ปีครับเนี่ย
โอ้ไก่ตีพี่น้อง ไก่เจงเด้ไก่ตี มันมักกินให้มันกินมันกินตอดกินดีดีตัว อ้วนดูเฮือนก็อ้วนโอ้
เขามาคุ้มหล่ออยู่นะโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวไว้ก่อนนะท่าน
เป็นแม่ลูกอันเป็นพ่อพ่อกับแม่เนาะ
ครับ
สมมันก็แพร่พันธุ์ของมันเองดอก
เอาเกียร์ห้างหมดไปเนี่ย
อืมมันก็ไข่หรอบ่
ใช่แล้วครับ
อืมนี่พี่น้องฟาร์มก็
จอดถือไข่ของมาแล้วเนาะ
บ่ได้อันนั้นพี่น้อง กางมุ้งให้กันยุง ไฟฟ้าก็เข้ามาถึงเนาะ
ครับผม
ไฟฟ้าสะดวกสบายเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้ก็พาสาธิตพาพี่น้องมาส่งมันมักเย็ดก็พามาส้มฟาร์มพี่น้องอยู่ข้างบ้านพี่ละบ้านโนนเสาขวัญ พามาส้มฟาร์มเมืองกิจการเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อก็สำหรับคลิปนี้มื้อนี้เอาไว้ซ้ำนี้ก่อนนะครับเด้อคลิปหน้าพ้อกันใหม่ ก็สำหรับคลิปนี้มื้อนี้ขอจบไปเพียงแค่นี้ขอบคุณหลายๆสวัสดีครับ